โอ้ ชึบ
ได้แล้วแม่แตนใจดี
เอเรียบร้อย วันนี้คุณแม่แจกขนมนะคะ
ไปกินของเล่านี่ถือว่านั่นเหรอที่นี่ได้กินฟรีนี่เป้ามาเอา
คักแท้
คนละอันเด้อ
แจกอาจารย์นักดนตรี แจกอาจารย์นักดนตรี
เอาเมื่อเลยสิแม่ โอ้มันขายบ่ออกแม่งเลย
แม่แตนเฮ็ดขนมมาแจกลูกๆค่ะ เอา แม่ขายแล้ววันเถอะ
อยู่ที่นี่เนี่ย
ขายไปแล้วถาดหนึ่ง
เอาอันนี้คือบอกไปขายอีก
คือ
อันนี้พาอาจารย์เพิ่นโทรมาเหมา
ผู้ใดเอาเมียไม่แจกกับภูมิใจเพราะว่ากินหมดเด็กที่นี่กิน
โอ้เพิ่นเหมา บ่นึกว่าเป็นคือความหมายว่า
กินแล้วเอาถาดมาหน่อยเด้อ
กินแล้วเอาฐานมานะเด้อว่าสั่นลูก กินแล้วเอาฐานมาด้วย ใส่เบิ้งกันนะ ฟาดมีเหลียฮอตใหญ่บ่เบิด ฟาด เบิด เขาสิตามไปพิสูจน์อยู่ครัว เพิ่นเหมาเพิ่นเหมาพี่น้อง ไป ไปยัง ไหนอยู่ไหน เราจะทำการรันสคริปต์ คอนเสิร์ตนะคะ เพราะเราจะ <coughs> มาพิสูจน์อยู่ครัว พระอาจารย์ทางใดแม่
ชัยภูมิ
โอ้พระอาจารย์จากชัยภูมิ
ที่เพิ่นเอากล้วยมานั่นล่ะ
โอ้ผู้เดียวกัน
ไปเอาก้อยมาก่อนนี่ไป
แม่ทำขนมอะไรบ้างวันนี้น่ะ
เอาก้อยมาก่อน
เป็นแนวเดียวนั่นล่ะ
สวัสดีพี่วิทย์ค่ะเฮ็ดแนวเดียว
สวัสดีค่ะ
นู่นน่ะนับวันรออยากกินขนมถ้วยของแม่
กายหมอลำบอกพระเอกข้าแม่ไอ้บอส
ถุงถ้วยมาเจ้า
เขาจะกินเทื่อเดียว แล้วแม่ก็บ่เฮ็ดอีกเลยเนื่องจากว่า
ใส่ไปหรอ
มันเฮ็ดยาก
ถ้วยเฮีย
ฮะ
มา
ถ้วย
กิน
พระเอก
เฮีย
แล้วถ้วยเฮีย
พระเอกซอยกันเนี่ยคือพระเอกเหรอ
ยังจักอันบัดนี้
กล้วยหอมมายังพอยี่สิบ
ฮะ เอา เอา
กล้วยเสีย
อายุตัวก็กินกุ้งเด้
แต่ แต่แรกเลยมันมีจักถ้วย
งานละเอียด
มันมีแปดสามสิบพุ่นล่ะ
ตอนนี้บ่ฮอดยี่สิบ
บ่
อิหยังนี่
กุ้งกุ้งแห้ง
โอ้นั่งกินกุ้งแห้งบัดนี้กินกับข้าวพร้อม แม่ก็กินง่ายอยู่ง่ายแท้ พี่วิทย์บอกส้มโอ โทษนะ หนูบ่กล้าเข้าใกล้หมู่ปานใดเพราะว่าหนู เป็นนักสืบ
แก้ว
แต่ละคน
แม่อีแม่แม่นั่งเสียงแหบ
ลูกพี่
โมทนาเดชน้องอาม มีแน่น เหรอ
ไปตำยาคือไอ้อะเต้าเลยเห็นบ่น่ะ
ยาอันไหน
จังเดี๋ยวถามเราพุ่นเดี๋ยว
เว้ยก็ต้อง ก็ต้องได้นอนอันเขาเขาเขาอันยาทางน้ำเกลือแมันบ่
แม่น
เออมันต้องมีเวลาอันนี้เฮาเฮาซ้อมแล้วแม่ก็กินเป็นยาเม็ดเอา
ทางเส้นเลือดเลยเดี๋ยว
เนี่ย เพิ่มพลังแล้วก็ขอบคุณ มีเครื่องดื่มหลายเจ้าพร้อมเด้เพิ่นอันให้มาแม่นแฟนคลับเพิ่นให้มาเครื่องดื่มเต็มถังเลยขอบคุณหลายๆ
อีหลีเด้อเนาะโอ้ยดีใจ
เพราะว่าช่วงนี้เฮาก็ซ้อม ซ้อมรันสคริปต์นี่มื้อละสองรอบซ้อมลำเรื่องแบบใส่เตยอีก ขอบคุณพี่น้องสนับสนุนน้องๆกับมีแห้งสู่ จังว่าไปนั่งเบิ่งอันเหลื่อมยุบยุบอยู่เนาะแม่ อีหลาสิตาสุดร้องเพลงไปตั้งได้จังสิเห็นบัดเนี่ย สุดแดนเซอร์แบบ งามแห้งแหม่
สีเหลืองน่ะงาม
คือ
มันเหลื่อม
ร้องเพลงนี่อีหลาคือออกมายืนข้างนอกเลยไปยืนอยู่กลางไปเห็นมันหน้าเวที
นอกเวที ตนลงจากเวทีไปเลย
บ่มายืนอยู่ข้างหน้า
บ่
อืม
นะ
อีหลาอีหลาต้องอยู่อั่น
แล้วก็ต้องเฮ็ดสุดใหญ่ๆให้มันแบบ
อีหลาอยู่ต้องอยู่สแตนข้างหน้าเลยแม่นบ่
โดดเด่นพร้อมเด้ มีผ้าเหลื่อมอันนึงอ้ายว่าอ้ายซื้อผ้าอันนั้นน่ะเบิดเป็นแสน ที่เอามาเฮ็ดโชว์ในในช่วงหัวหน้านะตัดสุด พี่น้องผ้าแพงแห้งผ้าตัวนี้แล้วเหลื่อมแล้วงามแห้งพี่น้องต้องมาพิสูจน์วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่
อืม
เดี๋ยวสิหาว่าเฮาคุย เพราะว่าเฮาบ่ได้คุย มันงามอีหลี งามจนหนักใจว่า เอ๊ะอ้ายสิใส่ชุดแบบใดน้อจังสิเห็นหัวหน้าเวลาขึ้นเวทีเพราะว่าชุดแดนเซอร์งามแฮงอีหลี
ของเราก็สุดสุ่มเท่านั้นตัว
เออต้องมาต้องมาพิสูจน์ด้วยสายตาของท่านเองนะคะ แม่เอิญพี่น้องเขากลุ่มแน่ กลุ่ม
เด้อพี่น้องมื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดมา
อ่า
เบิ่งหมอลำใจเกินร้อยอยู่วัดบ้านโนนสะแบงค่ะ
จ้ะ คันผู้มาบ่ได้เด้แม่
อืมผู้มาเมื่อไรก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขา
อืม
อ้าง เขามีแอดมินดึงเขาอยู่จ้า
แม่น ซื้อต้องซื้อแต่เนิ่นๆบ่แม่นว่าฮอด
อืม ต้องซื้อแต่เดี๋ยวนี้เลยล่ะมัน
ฮอดมื้อแล้วมาซื้อว่ายังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยเฮาก็บอกประกาศทะลุโกข่าวมาเป็นอาทิตย์เนาะ
เขาสิดึงเขาบ่ทัน อืมญาติกันเขาที่หอนมือมา
อืมต้องเฝ้าซื้อเดี๋ยวนี้เลย
อ้าว
โอเคค่ะ ให้แม่กินข้าว กินง่ายอยู่ง่าย
กินข้าวเย็นกับอัน
<laughs>